มี raptor ปะวะ อย่าเพิ่งมีนะเว้ย อะไรมีอะไรมาให้เราบ้าง เฮ้ยมีปืนด้วย มีปืน กลับมากลับกลับกลับ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยพระจันทร์เต็มดวงซานต้า โดโดกูอยู่ไหนอะ โดโด โด ว้าวนั่นไง นั่นไงซานตาคลอส เฮ้ยเราประดิษฐ์อันนี้ได้ไหม ขาดอะไร เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ยนั่นอีกจุดหนึ่ง ประเด็นคือ โดโดกูอยู่ไหนวะ อะไรก็หายได้โดโดกูห้ามหาย <coughs> เฮ้ย ไปแล้วนู่นอะ โดโด มึงไปหลงกับเขาตรงไหนเนี่ย ตายแล้ว ไอ้โดโดกูหายไปไหน อ๋ออยู่ตรงนี้ โอ้ โอ้ยแล้วกูก็เดินหายตั้งนานผมว่าผมปิดเพลงกันดีกว่าเออ เงียบ เอ๊ะมัน raptor หรือเปล่าวะข้างหน้า ผมมีกระบองไหม จับเลยดีไหม นอนนอนอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปนึงวางเตียงนอนก่อน มาตรงนี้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  ได้กล่องนะครับ โอ้ my goodness มันมืดอะ เฮ้ยแต่ผมตาฝาดวะ ซานตาคลอสไปไหนแล้วอะ อย่าบอกว่าจะโผล่มาตอนกูเดินกลับนะ เฮ้ย ผมอาจจะตาฝาดไปก็ได้คุณผู้ชมครับไม่เป็นไรครับทั้งนั้น มา กลับกัน เอ้า มันเก็บคืนไม่ได้อันนี้ไง เก็บได้เออเอ้ากูคาบไม่ได้แล้วไม่เป็นไร ไปเรื่องผมคาบไปนั้นได้หรือยัง ยังไม่ได้เหรอเราต้องเดินอ้อมนะครับเดินอ้อมไป เฮ้ย อะไรวะผมกลัวโดโด้ผมเดินไปติดไม้แล้วก็หาทางออกไม่ได้อะหิวแงะ มีอะไรกินบ้างเนี่ยไม่มี แล้วผมย่างเนื้อไว้ตรงไหนวะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเช้าพอดีโอเคมา นี่ไง มันเก็บกองไฟได้ไหมเก็บไม่ได้ทำลายอย่างเดียวไม่เป็นไรไม่ทำลาย ปล่อยที่นี่แหละไปไปกันพวกเราเอ้า โดโด้กูล่ะ <laughs> ช้าเหลือเกิน เดี๋ยวนะ โอ้ขาดไม้ โอเค ไม่ลำบากครับไม่ลำบาก ได้ละ เราต้องเดินอ้อมไป เรื่อยๆโดโด้มึงอย่าเดินตกน้ำนะเออ มาไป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  เราข้ามมาอีกฝั่งแล้ว เฮ้ยนี่น่าอยู่เลยเนี่ย เสียงอะไร เอ๊ะมันตัวอะไรวะน่ะใช่ไหมมันขยับได้ เฮ้ยโดโด้สีทอง เลเวลหนึ่ง เอ่อเพศเมีย ตัวนี้ เอ้าตัวนี้มันเพศอะไรวะ แป๊บนะ เพศผู้ด้วย เสร็จแล้วอัพเป็น ค่าพลังโจมตี อยากจับโดโด้ตัวนี้ทุกคน อยู่เฉยๆกันนะ อันนี้เลเวลหกอยากได้ตัวสีทองอ่ะ อู้ กูจะจับอืม โอ้ย กูจะได้เอานอนเป็นไร อยากจะไปด้วยเลยโอเคไวเหลือเกิน โอ้โหน้อยมากๆอ่ะ โอเคเอาเป็นว่ามาเดินลงมาข้างล่างดีกว่าครบไหมดูก่อนหนึ่งสองสามสี่โอเคหมอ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 เดี๋ยวถือนี่ไปดีกว่า เผื่อเจอ raptor เฮ้ยอะไรติด bug อยู่ตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยโดโดสีเขียว เห็นอะไรกูก็อยากได้หมดเลยตอนนี้เฮ้ยอะไรติด bug นกติด bug นกอะไรวะเนี่ย ทุกคนมาอยู่ตรงนี้ก่อน โอเค ได้ไหม เพศเมียด้วย ทำไมมันนานจังวะ โอ้ได้แล้วได้แล้วมันน่าจะกิน เดี๋ยวนะมันติดก้อนหินเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตายเลย โอ้ยโอ้นึกว่าตายโถ่เอ้ยเอาเนื้อไปเอาเนื้อเนื้อน่าจะกินเนื้อนะนกพวกนี้ กินไหมมัน มันกินปลาโอ้โอ้หิวน้ำ เฮ้ยอะไรสีแดงอ่ะ เฮ้ยนอน นอนนี่ ไปถึงเนี่ย เฮ้ยอะไรสีแดงวะตรงนั้นอ่ะโอ้โหโดดเด่นมาแต่ไกลสักครู่นะอยากรู้อ่ะเอ้า บ่วงผมไปไหนอ่ะบ่วงหมดเหรอ ไอตัวเนี้ย มันคือตัวอะไร ทำไมมันเดินไปเดินมา เฮ้ย เฮ้ยไอตัวนี้ไม่เกี่ยว เฮ้ย ผมจะจับมันได้ปะวะ เฮ้ยแต่มันอยากได้อ่ะสีแดง เอ้ามันกลัวผมเหรอผมยังไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะ เลเวลสิบสอง แต่สีสวยมากอะ จับดีกว่า เออ เอาไปก่อน มีเนื้อไหมเนี่ย มีเหลืออยู่แต่มันกินไหมไม่ใช่มันไปแล้วเหรอ เฮ้ยมันยังไม่ตื่นเลย มันไม่กิน กินอะไรอ่ะ มันจะตื่นแล้วด้วย กินนี่ไปก่อนแล้วกัน มันกินปลาแน่เลยคุณผู้ชมครับไปเลยนะ อุ้ยเลเวลผม up พอดี up เป็นอะไรดีพลังโจมตีสวยน้องกลับมาแล้วทุกตัว ทุกตัวอยู่แถวนี้ก่อน ไอหมอนี่นอนอยู่ผมต้องไปจับปลาซะแล้วเฮ้ยไอตัวนั้นมันยังอยู่อยู่เลย อย่าเพิ่งเจอผมก็แล้วกันนะมีปลาไหมเนี่ย โอ้ย อยากได้ซะเหลือเกินแต่ว่ากลัวมันจะฆ่าผมก่อนครับเลเวลไม่ถึงปลาอยู่ไหนวะ ตรงนู้นอ่ะไกลมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ อ๋อไอตัวนั้นผมปล่อยน้องผมไว้ <laughs> ดูดิยืนอยู่อะมีปลาไหมแถวนี้ นั่นไง เจอแล้ว ขอหน่อยนะครับ มาเร็ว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  เออ โอเคน่าจะได้ไปไปไปกลับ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 มาแล้ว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 คุณผู้ชมเอาละครับตอนนี้โอ้โหมันไม่ได้กินเลยอ่ะ แสดงว่าไม่ใช่อาหารมันอ่ะอันนี้แทนแล้วกันนะได้ไหม เออกินมันกินปลาโอ้โหเราจับผิดคุณผู้ชมจับผิดถ้าจับถูกคงได้แล้วป่ะ เก็บเบอร์รี่ <laughs> มันเกะกะเออ มันกินเยอะไหมอ่ะผมต้องไปจับเพิ่มไหมอ่ะไปจับเพิ่มไปจับเพิ่มบริเวณนี้ปลาเยอะครับคุณผู้ชม เฮ้ย raptor เลเวลสูงไหมประเด็นกูคาบค้อนก่อนค้อนขาดไม้เหม่งเฮ้ยมาขาดอะไรเวลานี้วะเออมา คาบเลย แป๊บนึงนะเตรียมของก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวมันกินอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะน่ะโอ้งูก็มีงูด้วยแถวนี้ดีละเอาน้องๆผมไปแถวนี้ก่อนเดี๋ยวาผมไปจับไอ้ raptor กันไปนึงอันนี้สิ ไม่พอแน่เลยคุณผู้ชมครับ ต้อง craft เผื่อไว้สักสองอันบ้าเอ้ยขาดใยพืชกับไอ้นี่กูต้องตามหาใยพืชอีกนู่นน่ะมันไปกัดไอ้ไดโนเสาร์ตัวอื่นอยู่นะมันน่าจะโหดมากเลยอะแต่มันโหดไปเท่าผมหรอกนะเชื่อเถอะได้มาแล้วขาดไม้ครับตอนนี้ น่าจะพอแล้วเนาะนกนี่ตื่นยังอ่ะเฮ้ยมันยังไม่ตื่นเลยอ่ะเนื้อปลาจะหมดแล้ว บ้าเอ้ย ต้องไปล่ามาอีกใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยมันกินปลาหมดแล้วกินนี่ไปก่อนนะ มึงอย่าเพิ่งตื่นเดี๋ยวไปหามาให้ใจเย็นก่อนนะเรายังไม่พร้อมตอนนี้แป๊บนึงนะผมวางนี่ก่อนที่นอนที่นอนเผื่อตาย เออสวยไปโอ้นกพวกนี้ raptor ไปไหนแล้ววะหายไปแล้วครับ มัวแต่ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ฝั่งนู้นมันมีงูอ่ะแป๊บนึงนะ หาปลาก่อน นี่ไงปลา ปิรันย่าอุ้ยเดี๋ยว มันมา มา เฮ้ยมันไม่สู้อ่ะมันไม่สู้อ่ะ ตัวใหญ่มาก วางเลย เอออีกตัวอีกตัวอีกตัวเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไม่พอ มาดิเฮ้ยมันกลัวมันกลัวมันกลัวเฮ้ยมันกลัวปลาก็กลัวกูด้วยไอ้บ้ากูจะจับเบอร์มานี่เลย เอ้าผมนึกว่าปลาปิรันย่าไม่ใช่เหรอเอาปล่อยดิเฮ้ย กลับไปก่อนกลับไปก่อนเดี๋ยวไม่ทัน เออกินเลยกินเลยกำลังหิวอยู่พอดี ได้เท่าไหร่แล้ว เอ้า มันหายไปได้ด้วยเหรออ๋อมันฟื้นฟูพลังชีวิตไปดึงนะผมเก็บไว้นี่ก่อน อืม ได้เบอร์รี่ยานอนหลับมากินไปเลย เอาเป็นว่าผมมาหาปลาก่อนดีกว่า เนาะ นั่นไง ยังเจอมันอยู่เดี๋ยวไปดึง ผมคับกระบอกเพิ่ม เออเป็นสามมันไปเลย เออเรียงกันเลย มาแล้วก็วางที่เซฟ ไว้ใกล้ๆมันแล้วกันไปตรงนู้นก่อน เออมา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  มันอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยกูมาเจอดันมาเจอตัวอันที่แบบโอ้โห ชิบหายแล้วมันตามไกลด้วยนะไอ้งูเนี่ย raptor ไปไหนแล้ววะเฮ้ยผมจับงูนี้ได้ปะผมจับมาได้ไหมอะ เฮ้ยไม่ได้อุ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> โอ้ยแล้วผมจะจับมันยังไงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหอกไหมหอกไหม หอกเฮ้ยโอ้โหไวซะด้วย โอ้ยโอ้ยเกือบโดนเกือบโดนโอ้โหเฮ้ยกูมาเจอตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยน้องมันกลัว เฮ้ยเอ้าตายเลย แล้วผมจะเก็บมันยังไงเออไม่ใช่ผมจะจับมันยังไงวะ เนื้องูมันเหมือนมันเหมือนกับมันเหมือนกับเนื้อปลาโอ้โหจะลิ้นพันกันทำไมมันตายแล้วครับมันเป็นเนื้ออะไรอ่ะ โอ้เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะ เลเวลสิบหกแล้วตอนนี้เอ้ยไอ้นั่นมันตื่นหรือยังวะน่ะเดี๋ยวเก็บเบอร์รี่ไปให้มันด้วย <laughs> เดี๋ยวมันตื่นมาก่อน ที่มันจะกินอิ่มอ่าตื่นยังตื่นยังเดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้มันมาทำไมเนี่ย เฮ้ยยังไม่ตื่น ดีเลย มันกำลังจะตื่นนะสิประเด็นอ่ะกิน ปัดโถเอ้ยเดี๋ยวไปเก็บเพิ่มแป๊บ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งตื่น กินก่อน กิน เออกินมันเข้าไป หลับไปหลับ แล้วก็กินอาหารของฉันซะอย่าดื้อ ฉันต้องได้แกมาเข้าใจไหม รีบตื่นดิ นั่นไง raptor ยังอยู่ ผมว่าเราไปเริ่มจับ raptor กันเลยดีกว่าเดี๋ยวปล่อยให้ตัวนี้มันอยู่ไปมันจะ ติดไปติดเรื่องของมันอะผมว่าเอาสิ่งที่สำคัญก่อนดีกว่าแล้วมันเดินไปไกลอยู่นั่นอะ อะไรวะเนี่ยเขียวๆตรงนั้น เมื่อกี้ผมพูดไกลไหมได้ยินป่าวะอุ้ยมันเหนื่อยตอนนี้ เดี๋ยวใช้พลังก่อน ตัวผมหนักเลยนะประเด็นตอนเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อ่ะตรงนี้ก็ได้ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มาคุณผู้ชม เริ่มนะ อุ้ยชาเกือบโดนกัดหรือเปล่า นอนนอนสิบแปดเองนอนนอนนอน นอนลงไปลูก เออสวย สวยโอ้ย เอาสกุเสียวไปหมดเลยว่าอะไรอ่ะอ๋อ มันกำลังกิน ฮ่าโอเคครับมันยังไม่ตายเนาะเออโอเคกินลูกเดี๋ยวค่อยไปอัพเพิ่ม เอามาก่อนตอนเนี้ย <laughs> ของดีอยากได้มากสีเขียวซะด้วยถ้าเป็นสีแดงที่เยี่ยมเลย <coughs> เออกินกินกินสวยสวยสวยรีบกินรีบกินรีบอย่าเพิ่งตื่นนะ ถ้าตื่นกูทุบกระโหลกเพิ่มนะงูอีกตัวไปไหนหรอวะกวนมาฉกอะดิแต่ผมจะพาน้องๆเนี่ยไป up level กันนะครับ รีบกินรีบกินเอออุ้ยเดี๋ยวมันคืออะไรนะไปกินทำไมเนี่ย เฮ้ยเคี้ยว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  เฮ้ยอะไร อย่าเข้ามาใกล้กูบอกเลย กูทุบหัวมึงแน่มึงเข้ามาทำไมนกพวกนี้มันเยอะจังวะ เฮ้ย โอ้ยงูหนึ่งตัวตรงนั้น มันจับงูกันยังไงคุณผู้ชมผมอยากรู้จริงใครรู้คอมเมนต์นะฮะ raptor raptor โอ้อยู่นี่อยู่นี่ฉันจะพลาดนายไม่ได้เร็ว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 รีบตื่น รีบกินสิไม่ใช่รีบตื่นรีบกินให้มันเสร็จแล้วก็ตื่นขึ้นมาเออสวยงาม เร็ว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 น่าจะพอนะเนื้อพอเปล่าวะ พอแหละเออให้ไปตั้งเยอะ เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ ไอตัวนี้ก็อยากได้ ไอนี่ก็อยากได้กูอยากได้ไปหมดเลยตอนนี้นอนมึงอย่าบิน มึงอย่าล่อกูเข้าไปหางู ไม่เอา มันหยุดกดยกเลิกไงอะชิบหายละ มีแต่ต้องวิ่ง เออ โถ่เอ้ย มา เฮ้ยเฮ้ยตีตีเพลินไปเลย ผมอยากลองจับไปตัวนั้นอะ ค่อยๆตื่นนะ raptor ตื่นยัง raptor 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 อุ้ยตื่นแล้วสวยเลย เฮ้ย กูตกใจน้องตัวเอง <laughs> เองน่ะทำให้ข้าหลอน ไปดึงนะอยู่เฉยก่อนนะ ทำไงวะลืม โอ้ยมันจะปลอดภัยไหมน่ะ มองอะไรไม่เห็นเลยอะ เออไม่เป็นไรเรากลับกันดีกว่าเดี๋ยวรอน้องก่อน ว่าแต่ Arm Raptor อะ มันคราฟกันยังไง มันอันไหนวะเรื่องนะ ยังไม่ถึงหรอ ได้มาแล้วไม่ตั้งชื่อแล้วกันนะครับ Raptor Raptor อันนี้หรือเปล่า ต้องเลเวลสิบแปดก่อนมาเราเร่งฟาร์มของกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ อุ้ย จะเอาเหรอ ไม่กล้าสู้ไม่กล้าสู้เรามีน้องอยู่ข้างๆอ่าเอาเด้เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมเก็บไอ้นี่ เบาะ ฟูกเตียงอะไรสักอย่างนึงเออกองไฟอยู่ไหน ฉันต้องการกองไฟ โอ้ยกองไฟขาดอะไรขาดก้อนหินกับไม้ มึงขาดของที่ไม่น่าจะขาดเนี่ยนะเฮ้ยไม่หนาวแล้ว เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเลเวลตัวนี้ up แล้ว up เป็น อ่า up เป็นอะไรเดี๋ยว ค่าพลังโจมตี แล้วก็ ความไวเออ ผมเอาผมเอาอะไรไปยัดใส่น้องก็ไม่รู้ ย่างเนื้อ ก่อไฟ กินเบอร์รี่ไปก่อน สวย เดี๋ยวเราต้องเปิดอะไรบ้างเนี่ย ประตู เปิดเป็น เอาสิ่งของที่จำเป็นกันนะอันนี้ อันนี้ยังไม่ได้จับนะครับเอาไว้ก่อน เสื้อผ้าชุดใหม่เหรอ เออมาเอ้าหมดแล้ว อร่อยเหาะ เดี๋ยวหนึ่ง ทุกคนมาอยู่เฉยๆก่อนนะ เดี๋ยวมึงเดินไปเหยียบไฟ ได้มาแล้วเดี๋ยวรอให้ เอ่อค่อยๆย่างไปนะครับตอนนี้เอ้ยว่าแต่ raptor มีเนื้อเยอะไหม อืมสามสิบห้าเดี๋ยวปล่อยเอาไว้ให้น้องกินนะครับเฮ้ยมันมี skin ด้วยนะแต่จำไม่ได้ว่าผมเอาทิ้งไปหรือเปล่าแน่นอนว่าผม <laughs> เอาทิ้งไปแล้วเฮ้ยนกอะไรวะเนี่ย เอ้าเฮ้ยมันเล่นแบบนี้นอนจัดการ เล่นกับใครไม่เล่น เอาละครับตัวนี้จัดการเรียบร้อยมา เฮ้ยโอ้โหมึง พร้อมหน้าพร้อมตาเดินมาเอ้าทำไมน้องโอ้โหทิ่มลงไปอย่างนั้นนะพร้อมหน้าพร้อมตากันเดินมาเลยนะครับตอนนี้ ผมคิดว่าเราจะ ขยับมาตรงนี้กัน ผมคิดว่าเราจะเอ่อหาพื้นที่สักที่นะครับเพื่อที่จะสร้างบ้านของเราเฮ้ยมันมีกบด้วยอ่ะดูดิ ผมจับกบได้ไหมอ่ะ เฮ้ยนั่นมัน raptor หรือเปล่าวะไม่ได้โอ๊ย เอ้ยอย่ามาห้าวกับพี่น้อง ดูลูกสมุนของพี่ซะก่อนดูดิ อ้าวอีกตัวไปไหนอะ ไอพี่เบิ้มไปไหนอะ อย่าบอกว่ามึงติดบั๊กนะไอพี่เบิ้ม <laughs> กูคิดไว้ไม่มีผิด อ่ะอ่ะอ่ะจะไปยังไงอ่ะ โดโด้ครบไหม โดโด้สองตัวมา มานี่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  อุ้ย โอ้ยเชื่ออะไร มาเลยบ่อยๆนะตกใจ มันหลอนนะเว้ยอยู่ดีๆแล้วก็หัวเราะขึ้นมา เฮ้ยแล้วใครไปเล่นน้ำมันอ่ะขึ้นมาป่าวิทยาเขากัดหรอกเฮ้ย ไอตัวนี้มันห้าวไหม ห้าวจัดอะดูดูดูซะก่อนลูกสมุนเยอะขนาดนี้เดินเข้ามาเฉยเลย มันจะโหดอะไรขนาดนั้นไอ้สองตัวนั้นมันทำอะไรมันเนี่ยอย่าเพิ่งไปไหนกันนะเดี๋ยวนะมันมีตัวแจม มันมี มันมีตัวแจม เนี่ย มันคิดจะทำอะไร คิดจะทำอะไร กลับมากลับมากลับมา อ่ะอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมขอไปสำรวจเอ้ยเดี๋ยวโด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  โดโดมานี่มาลงกันตรงนี้ มาลงกันตรงนี้เออ ขอไปสำรวจกันแป๊บหนึ่งนะ เอ้าเอ้า ห้าวจัดเหรอห้าวจัดโดโดโด ไอ้น้อง กูบอกให้มึงยืนรวมกันตรงนี้มึงตามกูมาทำไมเนี่ย มานี่ เฮ้ย มึงเดินไปทำไมเนี่ย มึงอยากโดนเขากัดตายอ่ะ เอออยู่ตรงนี้ก่อน แถวนี้มีไอ้เข้ป่ะวะจระเข้อะ เฮ้ยอะไรน่ะ ในน้ำอ่ะ ไปถึงกูเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วไปถึงนะ คบเพลิงคบไฟ มีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ในน้ำอ่ะ ดำผุดดำว่ายอยู่น่ะ หรือไม่ใช่เรา ตาฝาดไปเองโอ้หิวน้ำอ่ะ นี่มีปลาด้วยคุณผู้ชมครับข้างในดูดิ หลากสีหลากสีสัน เดี๋ยวเดินมาดูแถวนี้ก่อนแป๊บนึง เฮ้ยบริเวณนี้ก็ เฮ้ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะนะเนี่ย เหมาะกับการสร้างบ้านของเราคุณผู้ชม เป็นเขตที่เรา สามารถจับจองโอ๊ย โอ๊ย โอ้ยแล้วกูติดอะไรอ่ะกูติดหาอะไรของกูเนี่ยผมวางเบาะไว้ตรงไหนวะเนี่ย เอาตรงนี้แล้วกัน อุ้ยโคตรอันตรายเลย นู่นน่ะ น้องผมยังอยู่ บอกเลยว่าเอ้า กูเกิดผิดฝั่ง <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงบอกเลยว่าถ้าน้องกูโกรธแค้นมาแล้วก็มึงตายได้ไอ้จระเข้นอนนอนนอนพี่กำลังไปรอพี่หน่อยแป๊บนึงไอเราก็แบบว่าอยากไปสำรวจก่อนไง กลัวน้องๆเป็นอันตราย <laughs> จริงด้วยครับมันมีไอตัวนี้ซุ่มอยู่ในแม่น้ำแสดงว่าจุดนั้นมันอันตรายครับเดี๋ยวผมจะพาน้องๆผมมาอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วไปเดินไปเอาไอ้นั่น ไอตอนนั้นมันมีสัตว์ที่อันตรายอยู่ในน้ำ มาอยู่ตรงนี้กันก่อนเออมาอยู่ตรงนี้กันก่อน <coughs> น้องมันยังอยู่คุณผู้ชม โอ้โหใกล้น้ำไม่ได้เลย อุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห ไปละ ออกมาก่อน เฮ้ยมันกระโดดเบียดทำไมเรา กระโดดเบียด เอาละ ไปใส่เสื้อผ้าก่อน เอาตัวใหม่เลยแล้วกัน เอ่อรองเท้ายังเป็นแบบเดิมนะครับ รองเท้ากางเกงผ้าเฮ้ยผ้าเรามีแล้ว กางเกง แล้วก็ เสื้อ นะครับนี่ แฟชั่นใหม่ ตอนแรกผมว่าจะสร้าง บ้านที่นี่แต่ว่า คุณผู้ชมเห็นอะไรเมื่อกี้ไหมใช่ ไม่น่ารอด ผมจะ เดินเข้าไปในป่าอีกสักนิดนึง อย่าห้าว บอกว่าอย่าห้าวแล้ว <laughs> แรปเตอร์มันอย่างโหดอะบริเวณนี้เป็นหน้าผานะครับซึ่งถ้ามีไดโนเสาร์มาก็ หล่นลงมาตาย แล้วกูก็ขึ้นไม่ได้ด้วยประเด็นเอาได้อยู่ ขึ้นกันมาได้ไหมเนี่ยโอ้ได้ได้สวยเออมา เราจะมาตั้งเขตตรงนี้กันขาดอะไรเนี่ยหนังสัตว์ เฮ้ยใครใครมีหนังสัตว์ขอหน่อย งั้นเอาเนื้อแล้วกัน โอ้โหเลเวลเท่าไหร่วะน่ะ เลเวลสาม เลเวลสามทำไมมันอึดจังวะโดโดโดเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้แดงอ่ะไอ้ลูก ไอ้ตัวแดงอ่ะเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อยู่ข้างบนนี่ก่อน นี่ไงมึงมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ เขาขึ้นกันไปหมดเลย มึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ยตาย มึงมานี่ เอ้า เออ อุ้ย อะไรของพวกมึง นี่กูต้องรอพวกมึงทุกตัวใช่ไหมเนี่ย ขึ้นมา กูจะหล่นตายเพราะตรงนี้ละไปนึงทุบไม้นี่ออกก่อน มา มา ขึ้นมา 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 มาเช็คกันหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ห้าแล้ว หก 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 โอ้ย ขึ้นมานี่ <laughs> ตาย ไอชิบหาย มึงอยู่ตรงนี้ก่อนมา เออ มา แล้วเนี่ย ไอ้ทีตัวนี้มันขึ้นมาได้เนี่ย อ๋อ ปล่อยอย่างนี้ โอ้ย เอาค่าพลังโจมตี แล้วไปหนึ่ง ไปอุ้มมันมาก่อน เอ้า ไปไหนแล้ว โอ้ มันเดินไปไหนของมันวะ มึงเนี่ย ไม่ดูเพื่อนๆเลย มานี่ เออ โอ้ย มา ขึ้นยังไงวะเนี่ย ทีเนี้ย เออ มา โอ้ย กูจะได้ดู สวยโลน เอาละ วางเป็นฐานก่อน สักสองอัน ตรงนี้ อืม เรามีนั่นอยู่ใช่ไหม นี่ไง แล้วก็กล่องเก็บของ กับน้อง ตัวนี้ วางไว้ตรงนี้ หนึ่งกล่อง สอง สาม มา เนื้อเรามีแค่สาม เอ้ย ใครมีเนื้อเยอะ ขอหน่อยดิ ไอตัวไหนวะ ตัวนี้เหรอ เนื้อมันโคตรเยอะเลย แรปเตอร์ อันนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ โกไฟ ตั้งกระทะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ <coughs> เอาละ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Ark part ที่สามนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกัน มาดูกันว่าผมจะต่อเติมบ้านกันยังไงนะฮะ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ เจอกันครับ โดโดอีกตัวไปไหนเอาเนี่ยเนี่ย <laughs> นึกว่าหายไปอีก ไป เจอกัน